แกงปลาแกงปลาแกงปลา กับมะม่วงสุก มื้อเช้าแกงปลา เอาไข่ทอดไหม
หืม
เอาไข่ทอดไหม
อืม
เนื้อปลาเนี่ยต้องกินเยอะๆระวังก้างด้วยนะเผื่อฉันพลาด น้ำแกงเยอะๆ บ้านนู้นก็เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ตีหมากันจริงนะ
บ้านใครเหรอ
เนี่ยเสียงละหมาร้องเอ็งเอ็งเอ็งเนี่ย ปลาด้วยนะยายกินเนื้อปลาเยอะๆที่แกะให้นะไม่ใช่กินข้าวเฉยๆนะ มาก็ช่างเถอะไข่ปลา สองหลอนเนี่ย ไข่ปลามันไม่ค่อยแข็งวะ ถ้าเช้านี้กินปลาหมดตัวได้ก็โอเค กินปลาเยอะ